สวัสดี พวกนายมาดูรถกันเหรอ แต่ร้านเนี้ยเขาไม่ขายรถกันหรอกนะ ร้านเนี้ยเป็นร้าน Comic Quest เขาขายตั้งแต่การ์ตูนกับ figure คราวเนี้ยวันเนี้ยที่คนเยอะก็เพราะวันเนี้ยเขามีการ์ตูนแจกฟรี พวกนายอยากดูกันไหม ตามที่เดดพูลบอกนะครับ วันนี้เรามาร้าน Comic Quest กันก่อน เพราะว่าวันนี้มีการ์ตูนแจกฟรีครับ เป็น Free Comic Book Day ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับ Free Comic Book Day สามารถย้อนกลับไปดูกันได้นะครับ เดี๋ยวจะใส่ไว้ที่ description ด้านล่างนะครับ ข้างล่าง description เนี่ยมีของอยู่เต็มเลยนะครับ ผมใส่ไว้ทุกคลิปเลย สามารถลงไปดูกันได้ครับ การ์ตูนเราอาจจะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะครับ เอาของฟรีแล้วเราก็ไปนะครับ แต่ว่าที่เราสนใจเนี่ยก็คือพวก figure ที่เขาขายในร้านนี้นะครับ อย่างเช่นตัวนี้ครับ Thanos นะครับ มากับ Marvel Legends นะครับ หรือว่าจะเป็นกลุ่มของ Star Wars แบบนี้นะครับ figure นะครับ แล้วก็ป๊อปนะฮะที่ผมเคยพาไปดูแล้วตอนคลิป Frank and Son คลิปที่แล้วนะครับ นี่นะครับ ถ้าสนใจสะสม figure จาก comic ก็จะมีที่ร้านนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวจะหาว่าไม่มีรถเลยนะครับ ที่นี่มี Pop Rides นะครับ ก็คือเป็นป๊อปที่ขับอยู่บนรถนะครับ แล้วก็ไม่ใช่รถธรรมดา แต่เป็นรถไส้กรอกนะครับ Oscar Mayer Wienermobile ที่ผมเคยพูดถึงหลายคลิปแล้วนะครับว่าจริงๆผมชอบนะ เป็นรถแบบโปรโมทขายไส้กรอกนะครับ แล้วก็เป็นรูปเหมือนไส้กรอกเลย อ่ะ มาเล่นกันแล้วนะครับ ไปหารถกันจริงๆดีกว่าครับ ผมคิดมานานแล้วว่าจริงๆแล้ว Hot Wheels แถวบ้านผมเนี่ย มันมีคนแย่งกันเก็บเยอะมากเลยครับ เราต้องมาร้านที่ไม่ค่อยมีใครมานะครับ อย่างเช่นตรงนี้ฮะ ซี วี เอส นะครับ พอมาถึงปุ๊บเราก็เจอรถ โอ้ เจอแล้วครับ รถดีๆนะครับ Only Rocket นะครับ Treasure Hunt ประจำลัง L ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่เองนะครับ รถนี้ก็มีเรื่องราวนะครับ ว่ามันถูกออกแบบมาโดยเด็กคนหนึ่งนะครับ ที่อายุ หก ขวบ แล้วก็เขาเป็นมะเร็ง แล้วเขาอยากออกแบบรถ Hot Wheels เก็บไว้มากเลย ทีมงาน Hot Wheels ก็เลยให้เขามาช่วยออกแบบรถคันนี้นะครับ แล้วสุดท้ายเขาก็หายป่วยจากมะเร็งนะครับ แล้วก็มีชีวิตอยู่ต่อไปครับ ซี วี เอส เราได้ Treasure Hunt คันเดียวนะครับ คราวนี้เรามาที่ Last บ้างครับ โอ้โห มาแบบเงียบๆนะครับ ได้กลับไปเพียบเลยครับ เดี๋ยวมาไล่กันดูนะครับ คันแรกนะครับ เป็นรถกระบะของ Dodge นะครับ คันนี้ก็เป็น Treasure Hunt เหมือนกัน มากับลัง M ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แปลว่าถ้าเราเจอคันนี้เนี่ย ก็จะต้องมีรถลัง M คันอื่นๆอยู่นะครับ แล้วผมก็เจอนะครับ แต่ว่าเจอไม่ครบทุกคัน เดี๋ยวลองมาไล่ดูกันครับ ได้ Mario Kart มา สอง คันนะครับ อันนี้ก็เป็นรถออกใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ รถพิเศษนะครับ Space Jam นะครับ ก็มากับหนังของ LeBron James ที่กำลังจะเข้านะครับ Disney Steamboat นะครับ แล้วก็ Ford Mustang กับชุด Hot Wheels Drift นะครับ สีแดงเจ๋งเลย Mad Manga นะครับ ได้คันเดียวนะครับ แล้วก็ Nissan Leaf เนี่ยผมก็คิดว่ามันน่าจะได้ครบทุกคันจากลัง M นะครับ แล้วก็มี Honda ซี อาร์ เอ็กซ์ นะครับ รถของปี หนึ่งเก้าแปดห้า ครับ Nissan Silvia นะครับ ชุด J Imports นะครับ ได้มา สอง คันเลย แล้วก็คันนี้ที่หลายคนอยากได้นะครับ Honda Civic Type R นะครับ Lamborghini Huracan ก็ยังได้นะครับ แล้วก็มี Liberty Walk นะครับ Nissan อาร์ สามสิบห้า ปรากฏว่าขาดไป สอง คันนะครับ ขาดรถ Benz ไอ ดับเบิลยู ซี นะครับ แล้วก็ Tesla Cybertruck ไป ก็ต้องไปหาที่อื่นนะครับ ข้ามมาที่ Walmart นะครับ ที่นี่เนี่ย โอ้โห มีชุดนี้ครับ ผมชอบเจ้าตัวตรงกลางเนี้ย ถ้าใครเคยดูคลิปของ Hot Wheels นะครับ จะมีตัวหนึ่งที่มันเป็นพิธีกร การแข่งขันต่างๆ เช่นการแข่งรถ Monster Truck อะไรแบบนี้นะครับ แล้วเราไม่รู้จะหามาจากไหน เขาก็เลยทำมาแถมกับชุดนี้ครับ Monster Truck นะครับ Roaring Rumble นะครับ เป็นรางสำหรับ Monster Truck สองคัน แข่งชนกัน เปรี้ยง นี่นะครับ แล้วก็แถมเจ้าพิธีกรนี้ด้วย แต่ว่าจริงๆ น่าจะขายแยกเฉพาะพิธีกรนะ ผมอยากได้เฉพาะพิธีกร ไอตัว Monster Truck กับรางเนี่ย ผมแบบไม่มีที่วางแล้ว ผมขอไว้ก่อนแล้วกันนะครับ มาฝั่ง Matchbox กันบ้างนะครับ Matchbox เนี่ยเขาก็ออกรถพิเศษมา คล้ายๆกับ Hot Wheels Premium นะครับ อันนี้ก็เป็น Matchbox Collector นะครับ รถเป็นล้อยางแล้วก็มีสีเงาๆ คล้ายๆกับ Spectral Flame เหมือนกันมั้งนะครับ อันนี้ออกมาชุดนี้ออกมา ยี่สิบ คันแล้วนะครับ คันนี้เป็นเบอร์ สิบห้า จาก ยี่สิบ ก็สวยดีนะครับ ผมก็รับมาคันหนึ่งแต่ก็มีขายอยู่แค่คันเดียวนะฮะ คันอื่นไม่เห็น ก็อยากได้ให้ครบชุดเหมือนกัน อ่ะแล้วไปหา Hot Wheels ทีม Transport เพิ่มกันดีกว่าครับ ชุดนี้เลยครับ มีทั้งรถขนแล้วก็มีทั้งรถที่ถูกขนด้วยนะครับ ทีม Transport เอาไม่ใช่ ไม่ใช่ทีม Transport สิครับ อันนี้ อันนี้ชุด Super Lix นะครับ เป็นรถนะคล้ายๆกับทีม Transport แล้วกันนะครับสำหรับคนที่กำลังรอลุ้นอยู่ว่ามันเป็นคันไหน คันนี้ผมรับมานะครับ How t e r a t i o n แถม Zombot มาด้วย ราคา ห้าเหรียญเก้าสิบเก้า นะครับ ไม่แพงมากนะฮะ ผมชอบ Zombot ครับ ส่วนอีกชุดหนึ่งนะครับ ยี่ห้อ Maisto นะครับ ผมว่ามันสวยมากเลย ในรูปเนี่ยมันอาจจะเห็นไม่ชัด แต่ว่าของจริงเนี่ยมันเงาสวยมาก แล้วก็เป็นล้อยางด้วยครับ เป็นรถ transport เหมือนกัน สีสวยนะครับ เงางามแล้วก็เป็นรถที่น่าสนใจ คันบนเป็น Corvette นะครับ ส่วนคันล่างเนี่ยเป็น Lamborghini แล้วคราวนี้ผมกำลังจะไปจ่ายเงินเดินไปผ่านแผง KitKat ปรากฏว่ามีคันนี้ซ่อนไว้อยู่ฮะ โอ้โห นิสสัน อาร์ สามสิบห้า นะครับ แปะยี่ห้อ Toyota นะครับ เป็นสปอนเซอร์ โอ้สวยนะครับ ผมก็เลยรีบรับมาเลย ทั้งหมดก็เลยรับมา สาม คันของชุดนี้นะครับ ใครสนใจยี่ห้อนี้ชุดนี้นะครับ เดี๋ยวผมว่าจะแกะรีวิวอยู่ทั้ง สาม คันเลยนะครับ รอชมกันได้ครับ ไปร้านสุดท้ายของวันนี้นะครับ ไปที่ Target นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ไม่มีอะไรนะครับ พามาดูรถ Cars จากดิสนีย์ดีกว่าครับ อันนี้นะครับ ถ้าใครชอบสะสมซีรีส์นี้เนี่ย อาจจะเคยเห็นนะครับ รถจาก Cars แต่ว่าผมโชคดีมากเลยเจอเจ้านี่ครับ Racing Red นะครับ เป็นรถชุดพิเศษของ Cars นะครับ ก็คือจะเป็นสีแดงเงาๆแบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรถธรรมดาเนี่ยจะเป็นสีแบบสีพลาสติกธรรมดานะครับ ไม่ได้เป็นสีเงาแบบเมื่อกี้นี้ ถ้าเรามาดูในโปสเตอร์ของมันเนี่ย เราจะเห็นว่าชุดนี้เป็นชุดพิเศษนะครับ มาคู่กับแมคควีนสีทอง ผมก็โชคดีมากเลยนะครับ ได้มาชุดหนึ่งสามคันเลย ก็จัดไปครับ มาดูอื่นๆบ้างนะครับ คราวนี้ถ้าใครสนใจรถบังคับนะครับ เราเคยพามาดู Hot Wheels RC ไปแล้ว แล้วผมก็แกะรีวิว Cybertruck ไปแล้วนะครับ คราวนี้เนี่ยโชคดีที่เจอ สาม คันรวดเลยครับ Nissan อาร์ สามสิบห้า นะครับ Roger Dodger แล้วก็ Cybertruck นะครับ ถ้าใครยังสนุกกับการดู Hot Wheels RC นะครับ สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ เดี๋ยวจะแกะให้ดูทั้ง สาม คันเลยนะครับ ทั้ง Nissan ทั้ง Roger Dodger แล้วก็ Cybertruck นะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกไปนะฮะ เคยโชว์ให้ดูละทั้ง สาม คันนะครับ แล้วก็อาจจะไม่ตื่นเต้นแล้ว สายรถบังคับนะครับ อยากเห็นของใหม่ไหมครับ ถ้าอยากเห็นตามผมมานะครับ ต่อไปเราจะโชว์ของใหม่ของ Hot Wheels RC กันนะครับ ก็คือคันนี้ครับ โอ้โห เป็น Monster Truck นะครับ ที่เป็น RC ด้วย คราวก่อนเนี้ยผมให้ดูแบบชุด สาม คันนะครับ เปลี่ยน body ได้ แต่อันนี้เป็นคันเดียวนะครับ ไอชุดที่มันเปลี่ยน body เนี่ยผมไม่ได้จัดมา แต่ผมว่าจะจัดคันนี้ไปให้ดูกันนะครับ Demo Derby นะครับ ก็เป็นรถ Monster Truck ที่ Hot Wheels ทำมาเป็นรถไซส์จริง หนึ่งต่อหนึ่ง ด้วย แล้วก็มาดูกันว่ามันจะเจ๋งแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวจะพาออกไปขุดหินลุยทรายกันนะครับ กับรถบังคับ RC Monster Truck คันนี้ครับ ส่วนคันอื่นก็มีคันนี้นะครับ เป็นสไตล์ Race Team นะครับ หรือรถลาย Tiger Shark นะครับ ลายฉลามหน้าเสือนะฮะ หรือฉลามเสือล่ะครับ ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะฉลามเสือ หรือถ้าอยากได้สี่คันแบบเปลี่ยน body ได้ก็ต้องจัดชุดนี้นะครับ แต่ผมไม่ได้จัดมานะครับ ผมว่ามันเยอะไปนิดนึง Product ชิ้นต่อไปของ Mattel นะครับ แล้วก็ Hot Wheels ก็คือแบบนี้ครับ ถ้าบ้านไหนมีลูกเล็กๆ อยากปลูกฝังให้ลูกรักรถนะครับ ก็สามารถซื้อชุดนี้ไปให้เขาต่อประกอบได้ นะครับ ก็จะทำให้ลูกคุณชอบรถนะครับ แล้วก็ลูกเชียร์คุณตอนคุณซื้อรถ Hot Wheels ต่อไปครับ ปิดท้ายกับไฮไลท์ของเราประจำวันนี้นะครับ เป็นชุดนี้ครับ กัปตันอเมริกานะครับสำหรับแฟนหนังและไม่ใช่แฟนหนังมาเวลนะครับ โอ้โหอันนี้มาแบบครบครบเลยนะครับห้าคัน สบายใจแล้วครับ แล้วคันที่ผมหามานานก็คือคันนี้ครับ Volkswagen Drag Bus นะครับ เดี๋ยวนี้เคยเล่าให้ฟังไปว่าอยากได้ที่เป็น Moon Eyes แต่ยังหาไม่เจอก็เอาคันนี้มาก่อนแล้วกันนะครับ จัดไปครบ ห้า คันนะครับ สุดยอดมากๆ ซึ่งถ้าใครสงสัยว่า เอ๊ะทำไมอยากได้ Volkswagen Drag Bus เนี่ย ก็คือ พอไปเห็นใน eBay อย่างเงี้ยนะครับ ที่เขาขายแยกเนี่ย เขาขายราคาแรงมากเลยนะครับ ราคาตั้งต้นเนี่ยห้าเหรียญห้าสิบนะฮะ เขาไปปั่นราคาจนตอนนี้อยู่ที่เกือบ ยี่สิบ เหรียญแล้วนะครับ ถ้าหาไม่เจอต้องไปซื้อตามออนไลน์ eBay อย่างเงี้ย โอ้โห กุมขมับเลยครับ เพราะว่าราคามันไปแรงมากครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกัน แล้วก็ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์วิดีโอให้ด้วยนะครับ หรือใครอยากคุยกันก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ ใน Facebook เรามีเพจชื่อว่า Hot Wheels Hunters นะครับ ไปกดไลค์กดติดตามกันได้ครับ แล้วก็ฝาก Subscribe ช่องนี้ด้วยนะครับ ถ้าใครอยากติดตามคอนเทนต์เราช่อง Zunggag นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ